พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ สี่ ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณโจดี้วิลเลอร์ แอริโซนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องความต้องการของเพื่อนบ้าน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ หก ข้อ เจ็ดถึงแปด จงปรนนิบัตินายด้วยจิตใจชื่นบาน เหมือนกับปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ปรนนิบัติมนุษย์ คุณโจดี้วินเลอร์เป็นพยานว่า
พระเจ้าขอโอกาสให้ดิฉันได้ช่วยใครสักคนในวันนี้ ดิฉันอธิษฐาน และใช้เวลาไม่นานในการได้รับคำตอบ หลังจากที่ดิฉันกลับจากร้าน ดิฉันสังเกตเห็นเพื่อนบ้านสูงอายุคนหนึ่งกำลังพยายามเข็นเครื่องช่วยเดินของเธอ และเปิดประตูไปพร้อมๆกัน ดิฉันวิ่งไปช่วยเธอเปิดประตูอาคาร และพยุงเธอผ่านประตูอพาร์ตเมนต์ด้วย หลังจากได้รับคำขอบคุณจากเธอ ดิฉันกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของตนเอง และขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เราแต่ละคนมีโอกาสรับใช้ผู้อื่นทุกวัน เมื่อเราอธิษฐานขอให้พระเจ้าชี้นำทางเรา และเปิดตามองหาวิธีการรับใช้ พระผู้สร้างของเรายินดีที่จะตอบคำขอของเรา เราสามารถช่วยผู้สูงอายุซื้อของ หรือใช้เวลาคุยเป็นเพื่อนแก้เหงา ไม่ว่าเราจะรักผู้อื่นอย่างไร เราก็สามารถสัมผัสได้ถึงความปิติยินดีเมื่อเรารับใช้ผู้อื่น และถวายเกียรติแด่พระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าประทานโอกาสให้กับข้าพเจ้าได้ช่วยใครบางคนในวันนี้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนบ้าน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อให้เห็นโอกาสที่จะรับใช้ผู้อื่น และเรียนรู้ถึงความหมายของความรัก ดังเช่นความรักของพระองค์ในวันนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์สภาคริสตจักรในประเทศไทยโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ